โอ้
โอ้
เอาโลด
ของแท้บ่นี่แม่เฒ่า
ของแท้แน่นอนตัวนี้
ของแท้บ่แม่เฒ่า
ของแท้
<laughs> ได้บ่นี่คือว่าเมื่อไวแท้
ผู้เมื่อ
เออ
ผู้มาก็มา
เออ โอ้
ตัวเป็นเลย
โอ้ยหน้ามาข้างแน่น่ะกว่า
ได้หอยก็บ่ได้
หลานน้อยเพิ่นก็ คึกคืนขนาดเนาะ เมื่อแล้วบ่นี่แม่เนาะ
เมื่อแล้วลูกไปพอกินแล้ว
เอ้า
ก็บ่ได้แล้ว
เบิ่ง โอ้ยมันก็ซ้ำนี่แหละนี่ จี้ปลากินง่ายป้าเลยบ่นี่แม่เฒ่า
อ้าว
กินข้าวป้าเลยเนาะ
เจ้าอยู่กินเฮ้ยตัวดิบ
คัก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 
กินชุบนะ ด่าเขาก็พอมาเด้อ
แม่เฒ่าเพิ่นมาตึกกระดุงมาซ่อนแล้ว
ซ่อนช่างตึกกระดุง
เพิ่นเอิ้นทีมงานกินข้าวง่ายนำก็ได้ แล้วง่ายนำเพิ่น โอ้ย ได้บ่นี่คือว่าเมื่อไวแท้
ผู้เมื่อก็เมื่อผู้มาก็มา
เออ
สงสัยเพิ่นสิได้หลายนะ
เบิ่งดูป่าเนี่ย
สิได้ป่าเบิ่ง
เป็นเท่าป่าแล้วหอยน้ำได้
เพิ่นก็ มาเต้น้องบ่หรือห้วย
ห้วย
มาโต นำมาฮอดป่าฮอดดงพุ่นนี่นะ
พูดเลย
อ้าวเขาหูทางนี่จังไดวะ
เขาอยู่ดิ
โอ้เขาจะถามเอาใส่ผู้นี่เบิ่งดู อ๋อเอาเบิ่งดูของน่ะยกออกมานู่นน่ะ ออกก็ได้หลายเติบแล้วสมพอเมื่อเลยเนาะ
หนาว
มันหนาวฝนตกค่ะฝนมันตกอะ
เอาขอบใจขอบใจเออ คนหลายบ่ การหาอยู่หากินเนาะ พี่น้องบ้านกะวะนะครับผู้ชม เอาท่านผู้ชม <laughs> พบกับเบาต้อยวิถีชนบทที่ว่าคลิปนี้เราตามพี่น้อง บ้านนั่นกะวะมาหาป่าอยู่ตองพี่แล้วเนาะท่านผู้ชมเอาเมื่อแล้วบ่เนี่ย ห่วยคือจะเมื่อไวแท้ ได้อยู่บ่เบิ่งเนาะ โอ้ผู้เมื่อกับเมื่อ ผู้มากับมา เบิ่ง โอ้ผู้ดีได้เจ้าง่ายเนาะ
ได้ตัวใหญ่
เจ้าง่ายเนาะ
เอา
ฝนตกเด้เนาะ
ได้แล้ว
ฝนตกเออได้หลาย
คนหลายบ่ทางผู้
หลายอยู่
โอ้ไป
หลายบ่ลงบ่
ห้วยบ่ลงบ่เฝ้าติบเข้าบ่ <laughs> ได้หลายอยู่
เฮ้ย
ได้อยู่บ่
บ่ได้วะ
โอ้
ได้อยู่บนบ่หลาย
เออ
ปลาข้อปลายังมีอยู่บ่
มี ใหญ่เด้อบ่คอใหญ่เด้อ
อ๋อ
ข้อใหญ่
หลายอยู่บ่คอ
ดังไฟกินง่ายพี่เลยบ่เนี่ย
แม่นแหละ
เพิ่นกำลัง หาปลาติดกระดุ้ง
โอ้ยมาทางนี้แม่กองโอ้ยหนาวอยู่นี่
ซ่อน เออ อาบ ปลาข้อใหญ่ <laughs> สมพออยู่บ้านบ่มีคนเลยเนาะ บ้าน <laughs> บ่มีคนเลยอยู่บ้าน เต็มอยู่พี่หมด โอ้ เข้าไปบ้านแล้วบ่เห็นคนเลย เพิ่นกำลัง ซ่อนปลา โอ้โหนี่มาแต่เช้าพุ่นนี่เนาะ
อ้าวข้าบ่มาแต่เช้าลูกเอ้ย
โหอยู่บ้านอยู่ในบ้านพุ่น
เออ
สมพ่อบ่เห็นคนถามเขาว่ามา หาปลาอยู่พี่เบิดว่าซั่นโอ้ คน สอนเป็นอยู่บ่ เฮ้เนาะ บ้านกะวะบ่แม่เฒ่า
โดย
โอ้บ้านกะวะเนาะ
มันกะวะ
สมพออัดประตูเฮือนเบิดอยู่พุ่นอยู่พี่คน
มาแต่สิได้
โอ้ยมาแต่ในเมืองพุ่นล่ะ
เมืองวะ
มาเลาะ ลิ้น บ่คนบ่มีเวียกก็เลาะในนี้แหละแม่เฒ่า
โอ้
<laughs> คันมีเวียกก็ตึกกระดุ้งคือเจ้านี่เอิ้นมีเวียกอันนี้นะ
ย คันบ่มีเวียกก็ฮอดบ่ได้ไปไสคือเบะนี่แหละลูกเอ้ยอาป้า ว่าบ่มีเวียกพะตั้งแผงยังมาฮอดปี
บ่มีแหละจังเลาะ
เออน่ะ
มีเวียกแล้วก้นมันอยู่เฮือน <laughs> มีเวียก <laughs> เราโอ้วิถีชีวิต พี่น้องบ้านกะวะเนาะเพิ่นมาสอนมาหยังได้
กันยา โตยังบ่ยาบ่
หลายอยู่บ่แม่เฒ่า
เออได้อยู่ หนาวอะไรจักยาแล้วเดี๋ยวนี้
พอได้อัน ปั้นง่ายบ่
เออ
พอได้ก้อยง่ายเนาะ
บ่ได้อยู่
ดี กว่าบ่มาเนาะ
บ่มาแล้ว
หลานน้อยเพิ่นก็มาช่วย
นั่นดิ ปลาเบะก็ได้
ใช้เบิ่งไหมเท่า
เออตัวใหญ่ก็มี
เบิ่งโอ้นะ
ปลาคออีกตัวนึงนี่
ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีเนาะ
ดีเออเอา
มานอยู่นี่ ปลาคอเอามานไม่เท่ามาน
แม่ได้ถ่ายรูปอีกเชี่ยก็คือ หาพื้นนะดังไฟไว้ หลังน้ำเขาให้ละที่ป่านี่บุกินบ่เข้านี่ กินแล้วบ่
บ่หิวข้าวบ่นางฮะ มาเฝ้าไม่เท่าบ่นี่
ฮะ
ฮะมาเฝ้าไม่เท่า
มาเพิ่มไม่เท่าอันนี้อ่ะ
โอ้บ่หิวข้าวหิวน้ำบ่เนี่ย
เออบ่ได้เฮ็ดหยังมาเท่าไม่เท่า
เป็นไงล่ะ ฮะได้อยู่บ่ป้าฮะ <laughs>
เพิ่นละแม่
ซ่อนเป็นอยู่บ่ ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่นี่
เขามีวันอาทิตย์เด้เขาก็มาน้ำพวกน้ำเบะเขาละ
ฮะ พอได้แล้วนี่ พอได้แล้ว
โอ้หนึ่งโอ้พี่ช่างไปหันละเขา
ได้
บอกเพิ่นละแม่เฮ็ดอยู่ปอใด
อายขนาดลานก็เลย หมู่ท่าอยู่มัน
กินแล้วละป้าเจ้านี่
ลงเลยแม่น่ะ
โอ้ยได้เอาเข้ามาแล้วยันบ่ได้เอาเมื่อกินดอก
<laughs> คักหน้าแล้วนะ
คันเขาเอาเด้อ
<laughs> หลานน้อยเนาะ
ต่างประเทศพุทธเขาพันบุถามเอา จักแล้วไป
อ้าว
เขาความเขา
ฝรั่งมาถ่ายรูปเอาแล้วเหรอนะ ได้อยู่บ่แม่ ยกแล้วเนาะท่านผู้ชม
แกแล้วได้กันนะไม่ใช้มันได้น่ะบ่นี่ ปลาหมอนแล้ว โอ้ยปีนก็ลายแท้ปีนก็เลย
โอ้มีปิ่งเนาะ
บ่มันน้อยแค่บ่น้อยชุกขั้วแล้วเดี๋ยวนี้
หอบไปเลย กินคั่วฮอตปิ่งไปนะ
เอ้ย
เป็นไงคือว่าโอ้โอ้โอ้
ยังบ่ได้ลูกเอ้ย
บ่ได้ก็เฮ็ดโฮเฮ็ดหยังไปนะ เอ้า เจ้าบ่ได้ลงพวกเรา บ่ได้ลง
ยังบ่ทันได้ลง
เจาะเบิ่งก้อนบ่เนี่ย
อันนี้ฮะโอ้ยมาส่งเมีย
โอ้เมียตึกกระดึง ก็เดี๋ยวเจ้ามาควงแห่ซะเนาะ
มาเอามาหาบ่ได้คว้าง
จอบๆซื่อๆ
เออจอบซื่อ
<laughs> บ่มีผู้ใดเพราะบ่มีผู้ใดแล้วบ่ปวดบ่ เอ็ด โอ้
บ่อีเบะยังเมื่อยอีเบะบ่ยังเมื่อยอีเบะอย่าหนาวเลย
มัน เป็นน้ำกระดุงมันน้อยโพดบ่มันจะบ่ได้มันยังไงฮะ
ทีนี้ใช่น้ำตื้นได้ปลาน้อยวันนี้ลงเลิกไปเอาปลาใหญ่
โอ้
ปลาใหญ่ลูก
ลงน้ำคลองพุ่นเลยไหมเท้ายังลึก
อ้าว
มันเป็นอะไรของแม่มันท่านเห็นจุดเทือนมันอยู่ทางไหนของทางซ้ายหรือทางขวาเดี๋ยวนี้
<laughs>
เท่าได้โวได้เชงกลมเท่าโว
อ้าว เด้ก็ได้อยู่เด้สั่นเจ้าก็ได้
ได้อยู่ลูกเอ้ย
เออ
นี่น่ะ ไข่เก่งชำละ
<laughs> ว่าสอด
ลาโจบ่แม่นเว้าได้ละเก่งมาคุณแนวนั่นล่ะ
โต
อยากได้หอยก็บ่ได้
ปลาใหญ่แล้วบ่ได้ปลาไหนเนาะไม่เท่าเนาะ
บ่มีลูกมันบ่ได้
มีแต่ปลา
น้อยนี่แหละลูกตัวน้อยนี่แหละลูก
ขาวน้อยปลานี้เนาะ
อันนี้ก็บ่แห้งเป็นไดลูก มันหนาวนั่นเด้มันบ่ได้
โอ้กันมาช่วงกันบุญบ้านบุญหยังก็ได้สิม่วนเนาะบ้านให้เจ้านี่เนาะ
มักม่วนอยู่ได้ลูกเอ้ย
บ้านคือสิคักอยู่ว่ะ
บ้านนอกมันก็ม่วน
ยัง
ยังโบราณอยู่
ฉันเกิดจะไปเฮียน
มันแนวนี้ได้ลูกหลานเชลๆแบบนี้
โอ้
เขามักยอกกระโตเบะก็มักยอกกระโตลูก
โอ้
ฉันเกิดบ่เฮียนน้ำลาบ่เป็นฉัน
คักนะ เนาะ เจ้าลงขึ้นเลยได้เนาะขึ้นแล้วเหมือนว่า หลานน้อยเพิ่นก็โอ้คึกคืนกันนะเนาะ ได้อยู่บ่ล่ะ ฮะ ยังบ่ได้ ยังบ่ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าเนาะ เมื่อแล้วบ่นี่แม่เนาะ
เมื่อแล้วลูกไปพอกินแล้ว
เอ้า กินง่ายเฮือนพุ่นบ่บ่ได้กินง่ายป้าบ่
กินง่ายอยู่ป่านี่แหละ
โอ้กินง่ายป้านี่ นี่ก็เมื่อแล้วบ่นี่เอ้ยโอ้ กินข้าวป้าบ่
โดย
ข้าวป้ากะอันนี้เพิ่นหนาวแล้วนี่เพิ่นขึ้นแล้วเนาะ บ่ไหวเนาะ หนาวแห้งเพิ่นว่า ได้อยู่บ่ โอ้ได้ดำหน่อยเนาะ พอกินง่าย
ได้นะไม่ยายนี่นะได้รักยายนี่
ปลาเนาะ
ยายได้ลีแล้วคุณยาย ยายคือนักแค่ของ ยายนี่นะ
โอ้ได้หลายเติบด้วยฮะ เออ
ก็บ่ได้แหละ
เบิ่งอ่ะ โอ้ยมันก็ซ้ำนี่แหละนี่ พอได้ง่ายแล้วนี่ จีเมื่อแล้วนี่เอ้ย
ซื้อเมื่อไร
โอ้
ข้าวแล้วก็เมื่อไร
กินข้าวง่ายป้าแล้วเมื่อบ่
มากินข้าวป่าเด้
เว้าดี
เก่งอีหลีเนาะแม่เฒ่า
ป้าจื้อจะถ่ายรูป
โอ
คน้เราเว้าได้
ของแท้บ่แม่เฒ่า
ของแท้
คนมา
ยายนั่นน่ะมา
ยายนี่ก็ของแท้อยู่เราก็ได้
สองสามข้อ
มาเบิ่งของแท้เนาะเพิ่นว่า
ส่งไปส่งมันนั่น
โอ้นี่ได้ปลาข้อปลาสูตรปลาจัง
แล้วก็ยังอีก
ยายเอามาปลาชูดนั่นนะเขาไทยฮูบเอาดิ
กินอันง่ายป้าพี่บ่นี่
กินอยู่พี่แลหากบ่กินได้ตัวใหญ่จงเมื่อกินกับผัว
โอ้ จักแซ่บเนาะ
โอ้ย
กินผู้เดียวบ่แซ่บเนาะ
บ่กินน้ำลูกน้ำลานก็บ่คักบ่แพ้กินพร้อมผัว
แม่นนะ
แพงผัวฮะ บ่ชุดก้อนก็ไปว่างตัวใดได้ปลาชูดนี่
โอ้นี่โอ้เต็มข้องได้นี่นะ
อ้าวของยายโอ
โอ้ โอ้
สิได้ของแท้เพิ่นเนาะ
้
ถูกแพ้ก็อยู่ทันหรอ
พอไม่เท่าไม่เท่า
ตัวนี้แห้งเยอะนี่ โอ้เอาโลดนี่
โอ้ ของแท้บ่นี่ไม่เท่า
ของแท้แน่นอนตัวนี้
มันไม่ของแท้ ของแท้ตัวอยู่ประจำวันนี่
อาลีบ่เฮ้ย
โอ้ของแท้เนาะเพิ่นว่า
ของแท้ ของแท้ก็ได้
โอ้ โอ้เต็มข้องได้
เออมันเรา
ของแท้ได้นี่ก็ได้
จี้แล้วบ่อีฟ้าเดี๋ยวนี้
ร้านบ่นี่
ลูกไปนี่
สมพอจังว่าอัน
เท่า
ปานเลข 11เลย
แล้ว มาลองจะตรง
คือแท้คือว่าเนาะ
จี้นะแม่ลูกจี้แม่
ลูกสาวเพิ่นว่า
เบะบอกเถอะ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปถ่ายรูปเลย
โอ้ โอ้ก็ถือว่าได้แล้วสำเนียงก็ใครก็อยู่เฮือนล้านแล้ววะ
โอ้อยู่แล้ว
ใครก็นอนอยู่เฮือนเนาะไม่เท่า
ไปสิให้ มีไผดอกว่าอยู่ละละอ่านนี่ไปเท่า เคยเห็นจะทั่ว
อันนี้บ้านกับบ้านเนาะ
เออบางส่งละ
จี้ปลากินง่ายป้าเลยบ่เนี่ยไม่เท่า
อ้าว
โอ้
จี้นะแม่ลูกจี้นะแม่
เอาแล้วนะเอาเลย
เข้าไปบ้านได้บ้านเถอะ
ผักกิ้วผักกิ้วระเบิดจูนี่ฮะ
กวดเบิ่งอัน เพิ่นขึ้นมาแต่หนองนี่ได้หลาย
เข้าเฮาเนี่ยเต็มติ๊กนี่นะกินกว่า
ปานใดนะ
ยกมันเลย
โอ้ เป็นอะไรได้หลายอยู่บ่ทางนี้
ได้
ฮะ
บ่ได้หลายแล้วลูกเอ้ยนี่เด็กนั่นน่ะ
โอ้โอ้ พอได้กินง่ายเนาะ
นั่นแหละ
โอ้หลายแล้วนี่ของเพิ่นนี่
กันไอ้กันได้
เด็กบ่ได้ลงนกหนาว
ไม่ได้ฟรีเนี่ยกินนี่ก็ไม่ได้ป้าบ่ได้นี่
เพียงเด่นน้อยสิโตเนาะ
เที่ยงมาเจียบกันนะกินน้ำไม่เท่าอยู่ลูกเยอะ
นางเพิ่นไปอยู่ที่ใด
เอาห้องแล้วกินนี่มันบอกบ่กินให้ได้
แล้วอันหลังจากขึ้นจากหนองเพิ่นก็
นางมากินข้าวได้ป่ะ
มันกินแล้วว่ามันยังเฮ็ดข้าวตกน้ำ
กินข้าว กินข้าวป่าเลยเนาะ
เจ้าอย่ากินเฮ้ยตัวดิบนี่นะเฮ้ยเฮ้ยกินตัวชุบเลยนะ
คัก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 
แม่พอจะดิบมีติ
นั่นเด้
อ๋อ
ไอ้เก้าทุกอย่าง
เอา ป่ากินข้าวง่ายป่าเลยเนาะ
กินร้านกันไปถ้าไปกินยุบปนา
พักค่อยไปเลย
เขาก็เคยมา
ก็อยู่ในกระตาเลยนะ
เข้าซื้อเปียกเข้าเปียก
มาเก็ม นั่นบอก
เอานะ
เอา
พอไหมไม่โต
ปลาข้อใหญ่บ่เห็นปานใดเนาะ
มี
หรือว่าน้ำมันยังไหลบ่
น้ำไหล
น้ำมันยังลึกเนาะ
ปลาตะโขไปนี่
บน
บน
ไปเบอร์กันนะนู่นนะ
จับบ่ได้
จับ
บ่ได้ทันได้
ปีงก็หลายแท้ๆเนาะ ปีงก็เนาะ
บ่บ่ บ่ฮาวังสลาปี
ยาเหรอเขาเลยพวก เรื่องน้ำ
กันบุอีบ่นี่พวกน้ำเนี่ย
น้ำเย็นเนี่ย
เข้าป่าเนาะ
จะเสียน้ำหอนกัน
ขึ้นจากหนอง
อ่ะนี่
หนาวๆ ผิงไฟกินข้าวโอ้บรรยากาศ
ตัวนี้
ไอ้บรรยากาศเขาสิ เสียแต่บ่มีก๊อกเนาะ <laughs> แก้หนาว เจ้าก็บ่ถือมาเนาะพ่อเนาะ
ถือมาแล้ว
หมดแล้ว
ป้อง
ปะโถ จมพ่อจะบ่ลงหนอง
ด่าเขาก็พอมาเด้อ
คะแนนกินนะ บ่ยากนะคนน่ะ เอา
เข้าไม่ลุกเข้าไม่ลุกกินลูกกินลูกทำจากไหนสามัคคีนี่
สามัคคีเท่านั้น
ปลาเวียดนี้
ครับหนูสองข้ามมากินนะ
เวียดเขามาภาคเทือนเนาะตามสงคราม เมื่อมาฮอดจะมี10คนชาวคนเขาก็กินจะก่อนสามัคคีละ
แม่นเหรอ
วิทย์มื้อเดียวคาบเดียวให้เราชวนเขาก็
เท่าเพิ่นเอิ้นกินข้าวนำเนาะ
ก็ว่าเวียดอย่างนี้อีก
<laughs> คักเลยเนาะนี่ถือว่ามีโอกาสได้มา ถ่ายทำแม่เฒ่าเพิ่นมาตึกกระดุงมาซ่อนแล้ว
ชอบทั้งทุกกระดุก
เพิ่นเอิ้นทีมงานกินข้าวง่ายนำก็ได้ เลี้ยวง่ายนำเพิ่น <laughs> ก็ถือว่าขอบใจเนาะแม่เฒ่าเพิ่นก็โอ้ยมักม่วนหลาย
มักเลย
มื้อหน้ามีโอกาส เบิ่ง
มาแล้ว
มื้อใดมีบุญค่อยสิถามเขามีบุญบ้านบุญหยัง
โอ้ยเขา
มา ปีหน้าพุ่นแล้วเนาะปีนี้แล้วแล้วบ่
ยังไหน
บุ
บุญแจกเงินแทนนี่
บุญใหญ่ไหมบุญบ้านน่ะนะ
ได้นี่บุญใหญ่ยังบ่เคยเห็น บุญบ้าน
โอ้บ่มีเนาะแถวนี้เนาะ
บุญบ้านมันบ่มีวัด มีแต่ว่าเดือนเก้าและเดือนเก้าแล้วมันบ่แม่นอันเก้าหลัก
บุญหยังซะบุญหยังแถวบุญใหญ่เนี่ยนะ
บ่มีแล้ว
มีแต่บุญแจ้บุญหยังฮะเนาะ
แจ้ของบ้านบ่มีวัดเลยบ้านบ่มีวัด
อ๋อบ้านบ่มีวัด
แล้วเอาเนี่ยคู่บ้านอื่น
เออ
จะทุ
เอาบ้านอื่น
ไม่ยุ่งสับทางไม่ย่างสับบ้านก็ได้เอาบ้านอื่น
อ๋อ
ปะน้ำนะทอน
ครับ วัดแล้วบ่มีเลยบ่ในบ้าน
บ่
บ่ได้เฮ็ดมีวัดเลยเนาะ
จัง มีแล้วแต่เก่ามีแล้วแต่เก่า
แต่พ่อแต่แม่เพิ่น
อ๋อ เพิ่นปะเลย
บ่มีไผบวช ไม่ไปบวช
บ่มี ผู้บวช เจ้าก็บ่ได้บวชแล้วแล้วเนาะ
ลูกชายล่าบวช บวชอยู่วัดจำช่องได้ 3 ปีเสร็จ
อื ม
เออ
เอาตามเพิ่นเพิ่นสามารถห่มผ้าเหลืองซ้ำนั้นได้ก็ยากเพิ่น
เออบุญครับ
โอ้แต่เก่าก็มีเนาะวัดเนาะเดี๋ยวนี้แหละบ่มีแล้วเนาะ
มีแต่เก่าอะไร
กินข้าวไปนำเนาะรวมกันไปนำม่วน
คำ
รู้จักจำหน้าจำตามื้อหน้าสิมาแวะถามเพื่อน
แวะนะแวะนะ
แม่เฒ่าหมอนยังสิมาอีกอยู่
เท่ามอนเฮือนไม่เท่าคุณ
ยังสิมาอีกบ้านหนึง
เออเพื่อนไม่เท่าทาง
อยู่ทางคุณ
ทางเข้าคน
ยังสิมาอีกยังสิมาอีกอยู่
ผัวก็บ่มีไม่เท่าคุ้ณ
โอ แม่เฒ่าเลย
อยู่ผู้เดียวเบอร์
มีของตอนของภาคกับมาภาคแล้ว
ก่อน
ได้นะคันค่อยมาอยากได้หยัง
แน่เล็กน้อย เออเวลารถเสื้อคาดจังก็เอา
เคี้ยวมากบ่ <laughs>
เพิ่น
โอ้ว่าดอกเสียขาด
เพิ่นเจียวมากเนาะ
เออเคี้ยวมากอยู่บ่แม่เฒ่า
เคี้ยวนะ
เที่ยวแล้ว
เคี้ยวเนาะโอ้เคี้ยวมากเนาะ
แถวมอนไปเที่ยว
อย่าเมาตอนชนค่ะ
มักยาปลุกบ่
ปู
บ่แคมของเฮาเบิดนะยากระโท
อย่าปุ๊ แม่อยู่นะ
ยา ปลุกฮะ
ฉันเกิดงานแห่งจักรวาลนี่แต่เมืองเฮาเนาะ
ว้า
เอ อ ค่อยปู้ค่อยมักเหล้าไห้ผู้ใดแม่เฒ่าเอ้ยคันมีเหล้าไห้
อย่าเฮ็ดนะไม่ผู้กิน
ว่าเว้าแล้วบ่มีผู้กิน
อ๋อหมักไปเลย หูมือมากันบ่เนาะหยัดฐานเนาะ
งัดไว้เนาะ
อืม
มีเบอร์โทรใส่กันเนาะ
เอาเบอร์ให้เราล่ะ
อืม
กินมะ
เขาบ่มักเฮ็ด
เด็กบ่มีโทรศัพท์เด็ก
บ่มักเฮ็ดไว้เนาะ
หลานมีเขาได้หมด
บ่แล้วมันเฮ็ดไว้ดนบ่ได้ได
อ๋อ
ไว้โดนไม่ได้ไหม
เฮ็ดม่อง 4-5มื้ออาทิตย์หนึงก็กินเลยนะ
เชื่อมือกินนะ
อ๋อ
ไว้ดนมันก็ส้มก็บูดแล้ว
เอ็มจะเนาะ มือไงบ้านห้วยรถ
อืม
มันบ่คือจะเก้าแป้ง
เนาะ
อ่า
บ่หานแป้งเฮ็ดเอาแต่เก่า
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นซื้อเอาเลยเด้แปลง
ปุกเก๊กเอ้ยขึ้นมารถ
เอานะเข้ายังอยู่ลูกอิ่มแล้วบ่นี่กิน
ขึ้นมาแน่
อิ่มแล้วครับ
เอาเพิ่นเอิ้นกินข้าวเนาะ สิเข้าไป
ไม่ใช่นี่ ฮัลโหล
โอ้เอาขอบใจขอบกินแล้วกินแล้ว
มึงแล้ว ลงนึกอีกเขาเนี่ย
แกงปลา
นี่ก็วงนึงอีกเนาะนี่ก็
กินข้าวกินบ้าง
สิเข้าไปบ้านพุ่นเลยเนี่ย สิไปเฮือนไม่เท่า ไม่เท่าคุณซะดอก
เรามาหาปลาละเมื่อหรือเปล่า
เนี่ย
นั่ง
เห็นเราหรือเปล่า
นั่ง
ที่
มานะเราครบเด้
แม่เด้เรา
นั่งอยู่เลย
ครบแล้วจะเมื่อเพิ่มลาบ
อีเชียบูมุดกอกมาเลย
บ่แม่ปลาคอใหญ่หั่นเอา
เอ็นง่ายๆนี่หมด
ปลาคอใหญ่
เบื่อ
บ่แม่ปลาคอใหญ่หาหันเด้ใน
ใช่
ต้นเลย
คอกหา
โอ
ตัวสดๆเลย
ตัวสดๆ
เอ็น
้
ตัวเป็นๆเลยดิ้น
ง่ายๆนี่มุดกองอยู่นะ
อวยหน้ามาข้างในน่ะกว่า
เดียวๆ
กองงามแน่
จับปลาข้อกันปิ้นหลัง
บ่มี
หาเด้อหาเด้อ
ปลาไก่
แน่ปลาคอใหญ่เอ้ย
นี่เอาโอ้ยเอาขึ้นหน้าปกเลยแหละเพิ่นน่ะ
เอ้ยของ
ปลาข้อใหญ่นะ
แซ่บๆอร่อย
โอ
อันนี้ได้เอาบ่จะพาดบ่คนไปบ่เป็นนะ
้ ไผ
นั่นเด้
นี่แต่คน4 ปีละ
ย่างบ่ได้เด้อหั่นนะ
4 ปีย่างบ่ได้
4 ปี5 ปีนี่แหละ
ย่างบ่ได้
เออเป็นจังได๋จะว่าย่างบ่ได้
บ่รู้แหละ
5 ปีแล้ว
หับไปจังได๋ซะคานไปบ่
เอ้ย
ทานไปทานไป
ข้านไป เอาเข้าไป
อืม
เกิดมาเลยมันนั่นเลย
เป็นอันนั้นเลยโอ้
บ่ก็มือมันก็จับอย่าง
แม่นละฮะเด้
อื
ก็บ่ได้นั่นหั่นได้
ม
พวกเขาจะเป็นด้าน
บ่ด้านได้ทานไป
ยัน จะเป็นน้ำเส้นน้ำเอ็นเนาะเบิ่ง
จ้า
จีแม่จีแม่
เนอะกินแล้วค่อยกินแล้ว
จี้ปลาได้ปลา
กินแล้ว
จีปลากินนี่นะ
ได้ช่องหาจี้กินไหม
เออ
จี้กินเลย
เพิ่นบอกจีปลากินข้าวเนาะถือว่าทีมงานเรากินแล้ว อืม
รักกันนี้นะลูกเด้อ
เออ
ยางลั่นเพื่อนท่าอยู่ดอกกตาล
โอ้พี่เรื่องนี้เนาะยายเนาะ
แต่กลางเลือกเขา
ตาเนาะยายเนาะ มันลายกกตาตัวยายเอ้ย
ทั้งต้มทั้งอันนั้นเนาะ
เจ้าอันนั้น น้ำมันไปเสียบแล้ว
จี้ทั้งปิ้งเอ
โอ้กระมันนะวุ่นวายกับมันโง่
อ
มันบ่มันไม่นี่แหละ
<laughs>
ไป
เออเอา
เอา
เดี๋ยว
กลับก่อน
จี้ปลากินลิ้นนี่
ไปบ่ได้ บ่มีแนวกินบ่ต้มปลาข้อกินลิ้นบ่ <laughs> จี้ปลาข้อกินลิ้นเนาะ
มาดังมาดัง
เอากินแล้วคน
นี่ด้านหลุดมือไอ้เจี๊ยบ
ขอบใจขอบใจ